ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านนาห้วยแดงดงสำโรง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 โรงเรียนที่มุ่งมั่นสร้างอนาคตที่ดีให้กับนักเรียน ภายใต้คำขวัญ เรียนดี มีวินัย อนามัยเด่น เน้นคุณธรรม และวันนี้เราขอนำเสนอการดำเนินงานตามนโยบายอาหารกลางวัน เพื่อสุขภาพและพัฒนาการที่ดีของนักเรียนค่ะ โรงเรียนของเราให้ความสำคัญกับการจัดอาหารกลางวันตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับสารอาหารครบถ้วน มีพลังในการเรียนรู้ และลดภาวะขาดสารอาหารในเด็กวัยเรียน เรามีการวางแผนและดำเนินงานอย่างมีระบบ ตั้งแต่การจัดซื้อวัตถุดิบสดใหม่จากแหล่งชุมชน การออกแบบเมนูที่หลากหลาย และเหมาะสมกับวัย ไปจนถึงการควบคุมคุณภาพและความสะอาดในทุกขั้นตอน เมนูอาหารกลางวันของเราเน้นความหลากหลายและโภชนาการที่สมดุล เพื่อให้เด็กๆ ได้รับพลังงานและสารอาหารที่เพียงพอในแต่ละวัน ผลลัพธ์ที่เราเห็นได้ชัดคือ นักเรียนมีสุขภาพที่ดีขึ้น มีสมาธิในการเรียนที่ดีขึ้น และมีพฤติกรรมการกินที่เหมาะสม นอกจากนี้ยังช่วยส่งเสริมความร่วมมือ ระหว่างโรงเรียน ผู้ปกครอง และชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนบ้านนาห้วยแดงดงสำโรง ขอขอบคุณกระทรวงศึกษาธิการ และทุกฝ่ายที่สนับสนุนการดำเนินงานตามนโยบายอาหารกลางวัน เพื่อสุขภาพและพัฒนาการที่ดีของนักเรียน เพราะเราเชื่อว่า เรียนดี มีวินัย อนามัยเด่น เน้นคุณธรรม คือรากฐานสู่อนาคตที่สดใส